สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มะหมี่นางเอกแม่เบี้ยในตำนาน หน้าล่าสุดแพ้น้ำยาซักผ้ารุนแรง มะหมี่นักแสดงสาวชื่อดัง เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องสำหรับมะหมี่ ณัฐปภานาคประสิทธิ์ นางเอกแม่เบี้ยในตำนาน ปัจจุบันอายุ 42 ปี บอกเลยว่ายังคงสวยแซ่บเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยทีเดียว ในอดีตที่ว่าสุดๆแล้ว ปัจจุบันคือเกินต้าน แม้ว่าจะแต่งงานมีลูกแล้วถึง2คนก็ตาม สวยแซ่บไม่มีแผ่วเลยจริงๆค่ะทุกคน มะหมี่ผลงานเรื่องแรกคือภาพยนตร์กึ่งสารคดี เรื่องปมไหม และเป็นที่รู้จักในผลงานการแสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องแม่เบี้ย และต่อมากับภาพยนตร์เรื่องเจ้าสาวผัดไทย ต่อจากนั้นได้ร่วมแสดงภาพยนตร์ของประเทศอังกฤษเรื่อง Butterfly Man ซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัล ดารานำหญิงยอดเยี่ยมจากการประกวดในเทศกาล Slam Dunk Film Festival ของอเมริกา จากนั้นเธอได้ร่วมงานกับภาพยนตร์ของแคนาดาเรื่อง First Bite และต่อด้วยภาพยนตร์สารคดีเกี่ยวกับเพื่อนเรื่อง Three Friends ซึ่งได้รับเลือกใช้ในเทศกาล Toronto International Film Festival ปี 2005 ล่าสุดมะหมี่ทำเอาหลายๆคนตกใจหนักมาก เมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพใบหน้าบวม พร้อมระบุข้อความว่าเชื่อหรือไม่ว่านี่คือผลจากการแพ้น้ำยาซักผ้าปูที่นอน ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ เพราะบางครั้งอาการแพ้นี้ถึงขั้นทำให้หายใจไม่ออก จมูกบล็อกไม่สามารถหายใจทางจมูกได้ ต้องหายใจทางปาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนหรือใครคนไหน บอกเราว่าแพ้อะไรก็ตาม เราจะมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะสิ่งที่เขาแพ้สามารถทำให้เขาเสียชีวิตได้เลยปล.เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนกลางคืน และทั้งคืนต้องหายใจทางปาก เพราะเนื่องจากแพ้หนักมาก เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับตัวเองแล้ว แต่ไม่ได้มากเท่ากับเมื่อคืนนี้ ใครที่แพ้อะไรก็ตาม ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ และพยายามบอกคนรอบข้างให้เข้าใจด้วยว่ามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น #แพ้ และไม่ใช่เรื่องตลก และไม่เชื่อในสิ่งที่เราแพ้ บางคนแพ้ในสิ่งที่ไม่ควรแพ้ แต่ไม่มีใครเชื่อจนได้เห็นกับตาตัวเอง ในวันที่แพ้ขั้นรุนแรง ท่ามกลางเพื่อนพ้องและแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ ส่งกำลังใจให้มะหมี่หายไวๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ